โลกจะก้าวหน้าไปแค่ไหน เทคโนโลยีจะไปแค่ไหน ถ้าเผื่อไม่มีครูที่รักและเมตตา ครูที่เอาใจใส่ ครูที่ห่วงใย รับรองครับการศึกษาไม่มีคุณภาพ เพราะว่าไม่มีใครทำที่แทนครูได้
เราได้ใช้ระบบช่วยสอนของ Learn Education เพื่อมาพัฒนานักเรียนของเราให้ได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ จะมีการจัดห้องเรียน Learn ไว้อย่างเพียงพอกับจำนวนนักเรียน โดยมีนักเรียนเนี่ยเวลาเข้าใช้ก็คือจะเข้าใช้ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง เครื่องเลย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนอย่างเต็มที่ การเรียนจะเป็นรูปแบบของการผสมผสาน โดยนักเรียนเนี่ยได้มีการสื่อสารกับครูของ Learn หลังจากนั้นถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือมีสิ่งไหนที่จำเป็นต้องเสริม คุณครูในชั้นเรียนก็จะมีการอธิบายเสริมให้กับนักเรียน
ก็มีความสุขในการ ที่คุณครูสอนคุณครูเสริมด้วยคอมพิวเตอร์มามีเทคโนโลยีเข้ามา
ค่ะผลการเรียนเขาดีขึ้นเรื่อยๆ ลูกชายจะตั้งใจเรียนมากแล้วก็ได้ที่หนึ่งมาตลอด
อ๋อชอบวิชาวิทยาศาสตร์ของพี่ปาล์มค่ะ เพราะว่าพี่ปาล์มสอนเข้าใจค่ะ มีเทคนิค friendly แล้วก็แบบไม่เครียดมากนำมาใช้ในห้องได้เลย โดยที่เหมือนเรียนล่วงหน้าเลยค่ะแบบว่าเรียนเข้าใจโอเคมากๆ
พบกับอิสระแห่งการเรียนรู้ เรียน Learn Education ผ่าน Learn Anywhere อีกขั้นของนวัตกรรมการเรียนออนไลน์ที่ดีที่สุด ทุกความรู้ส่งตรงถึงมือครู เพียงเข้าเว็บไซต์แล้วเลือกดาวน์โหลดโปรแกรม ได้ทั้ง iOS Android และ Windows แค่ Search Learn Anywhere และกดเลือก Learn Education ฟีเจอร์ใหม่ เอาใจครูและนักเรียนยุคดิจิทัล เรียนคอร์ส Anywhere แบบสตรีมมิ่ง เรียนได้ทุกที่ไม่มีข้อจำกัดแม้ไม่อยู่ในโรงเรียน เลือกความเร็วในการเรียนได้หลากหลาย ตามระดับความสามารถ จดจำการเข้าครั้งสุดท้าย ไม่ต้องเลื่อนหา ทำข้อสอบได้ทันทีเมื่อเรียนจบ พร้อมเฉลยอย่างละเอียดทุกข้อ ติดตามผลการเรียนได้ง่าย ผ่านระบบรายงาน และสามารถใช้วัดผลได้ ตอบทุกข้อสงสัยและให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่โดดเด่นและง่าย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ครูและนักเรียนสายออนไลน์ พบกับ Learn Anywhere ทั้ง iOS Android และ Windows ได้แล้ววันนี้ Learn Anywhere โรงเรียนส่วนตัวเรียนได้ทุกที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง